โอ้ ไม้แรกโดนเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะทำไมไม่กัดที่โดน ไม้แรก โอ้ย โอ้ยกัดตามมากัดครับโอ้โห กดคลายเบรกคลายเบรกก่อน โอ้เกือบ โอ้โห แบล็กซิลทักคันไม่เหนียวนี่หักนะเมื่อกี้เนี่ย กัดตูม ตูมแล้วผมรีบก่อนจะตีสามมันกัดข้างเรืออะไรหลุดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แต่ไซส์นี้ต้องปล่อยอยู่แล้วครับดูแล้วโลกว่าเฮ้ยกัดมันมาก กัดไม่แม่นกัดไม่แม่นกัดไม่แม่น โอ้ นี่แม่นนี่โดนนี่โดน โดนเฮ้ยตัวนี้เขียว ตัวนี้สีเขียวครับ แต่ อ๋อ อยู่ ไม่น่าใช่ แต่สีนี้ใช่เลยครับ เสร็จหนึ่ง เสร็จอีกหนึ่งครับอ๋อยังไม่ใช่ เสร็จโจรเสร็จโจร